โรงเรียนบ้านหนองขวาง ได้น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 รวมถึงนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในข้อที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และการนำมาใช้ในการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยใช้ระบบเพิ่มคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพนักเรียน หรือ Q-info โดยมีนายเรืองยศ ปันสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานเขต เป็นผู้นำระบบเข้ามาให้โรงเรียนในเขต 3 ได้นำมาใช้ในการจัดระบบข้อมูลดังกล่าว ทางโรงเรียนบ้านหนองขวาง นำโดย นางสาวนิรดา นิราชานันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้นำระบบดังกล่าวมาใช้ โดยรูปแบบการบริหาร BNK Model ขับเคลื่อนวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ซึ่ง B คือ ใช้ข้อมูลเป็นฐาน ทำให้ทราบถึงภาพรวมของข้อมูลทั้งองค์กร และคะแนนน้ำหนักส่วนสูง การมาเรียน ความเสี่ยงของนักเรียนรายบุคคลด้วย N คือ Network เครือข่ายการศึกษา ประกอบด้วยผู้บริหาร แอดมิน ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา และผู้ปกครอง K คือ Knowledge Management การจัดการองค์ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เราได้นำข้อมูลต่างๆ มาวางแผน โดยมีกิจกรรม โครงการเข้ามาสนับสนุน เช่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือ กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ วิชาบูรณาการนวัตกรรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการอาหารกลางวัน อิ่มท้องสมองใส โครงการโรงเรียนแห่งความดี รวมไปถึงหลักสูตรรักถิ่นฐานผูกพันบ้านเกิด ไปสู่นโยบาย Learn to Earn ซึ่งผู้เรียนมีทั้งความรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน โดยใช้แนวทางการขับเคลื่อน 4 ส คือ ส ที่ 1 ผู้บริหารใส่ใจองค์กร โดยการมองภาพรวมจากข้อมูลในระบบ Q-info เพื่อวางแผนพัฒนาทั้ง 4 ฝ่ายงาน คือ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป สอที่ 2 ครูประจำชั้นใส่ใจผู้เรียน โดยการเช็ครายชื่อผู้เรียน ติดตามการมาเรียน ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทั้ง 5 ขั้นตอน และตรวจสอบกำหนดติดตามนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงส่งเสริมกิจกรรมในชั่วโมงโฮมรูม สอที่ 3 ครูประจำวิชาใส่ใจผู้เรียน โดยการวิเคราะห์คะแนนตามตัวชี้วัดนำไปสู่การซ่อมเสริม ประเด็นท้าทาย หรือ PLC วิจัยนวัตกรรมของครูผู้สอน เพื่อพัฒนาตนเองให้เกิดกระบวนการสอนที่หลากหลาย สอที่ 4 ผู้ปกครองใส่ใจผู้เรียน ซึ่งผู้ปกครองสามารถตรวจเช็คการมาเรียนของบุตรหลาน ตรวจสอบคะแนน และกำกับติดตามผลคะแนนของผู้เรียน รวมทั้งร่วมกันหาแนวทางแก้ไขสำหรับผู้เรียนที่มีปัญหา และจากการใช้ Q-info เป็นฐานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลในปีการศึกษา 2567 ทั้งด้านผู้เรียน ด้านครู และด้านสถานศึกษา Q-info นอกจากช่วยลดภาระด้านเอกสารแล้ว ยังเป็นศูนย์รวมข้อมูลที่โรงเรียนใช้เป็นฐานในการพัฒนาองค์กรอีกด้วย และความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากทั้ง 4 สอไม่ได้ขับเคลื่อนไปด้วยกัน ภายใต้แนวทาง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สนองนโยบายการศึกษาเรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองขวาง เรียนดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ